สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่อง โนแมวช่องวันนี้นะคะ พี่นุ่นนะคะก็จะมาบอกทุกคนนะคะว่า เมื่อวานหรือว่าวันไหนนะคะ ที่พี่นุ่นไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าพี่นุ่นนะคะ ยังไม่ว่างที่จะลงคลิปนะคะ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ใกล้จะวันอาทิตย์แล้วนะพรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วใช่ไหม พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ เดี๋ยวจะมีคนมาเยอะเลย คนงานอะไรเงี้ยมานะมาเยอะเลย คือมาทำความสะอาดบ้านอะไรพวกมาเกี่ยวอะไรเงี้ย คือพี่นุ่นนะก็จะมาบอกคือวันนี้นะก็ไม่ได้มาทำอะไรเยอะๆนะคะทุกคน แต่ว่าพี่นุ่นอะเปลี่ยนที่ถ่ายมาเปลี่ยนที่ในห้องแอร์พี่นุ่นก็อาจจะเล็กไปนิดนึงแต่ว่ากว้างใหญ่อยู่นะคะ <coughs> วันนี้นะพี่นุ่นนะ <laughs> อยากรู้นะคะว่า ใครที่ว่าตอนนั้นพี่ท้าทุกคนว่า ที่พี่ท้าทุกคนว่าใคร เลยเนาะ ใคร ถ่ายรูปบ้านส่งวิดีโอมารูปบ้านอะที่ว่าสวยที่สุดอะพี่นุ่นอะจะ เลือกไงว่าบ้านใครสวยกว่าถ้าบ้านคนนั้นสวยกว่านะพี่นุ่นอะก็จะ เลือกนะคะถ้าบ้านคนนั้นสวยกว่านะคะ พี่จะ บอกทุกคนนะว่าของขวัญ ที่รอ6 วันอะไรอย่างเงี้ย วันนี้พี่รอมา6 วันละ เหลือ4 วัน คือเป็นกระบองเพชร เป็นกระบองเพชรนะคะ แสงฟางมันอีกนึงนะคะ เป็นกระบองเพชร เป็นกระบองเพชรที่ว่าพูดได้เคยเล่นไหม เคยเล่นใน TikTok อะความจริงพี่นุ่นก็เล่น TikTok นะ ความจริงกระบองเพชรนะคะทุกคน คือเอาอย่างนั้นแหละ อย่าลืมนะคะว่าคลิปก่อนนะคะอย่าไปดูค่ะว่า อะไรนะ ว่าอะไรนะทุกคน พี่ท้าว่า คลิปก่อนอะโหคลิปก่อนนานแล้วอะพี่ท้าว่าใคร กิน อะไรได้เยอะกว่ากันคนนั้นชนะไปเลย ชนะไปเลยนะคะ ก็คือมีของกินผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ผลไม้ผักอะไรอย่างเงี้ยมะนาวพริกอะไรอย่างเงี้ยกินไปเลย110 อันเยอะๆเลย นะคะ คือวันนี้นะ พี่นุ่นหนักกำลังติดกิฟ พี่นุ่นมีอะไรหรอพี่นุ่นลองมาดูติดกิฟตัวนี้นะซื้อมาจากร้าน20 บาทหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่ไม่ค่อยได้นะคะ หนีไม่ได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่นุ่นต้อง นี่นะ เนื้อ โอ้เห็นดังนะแต่ว่าหลุดเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเลือกอันนี้กันดูนี่ ว่าติดอะไรนี้นะ อาจจะมีเสียงนิดนึงนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะที่ว่า รบกวน นี่ก็คือที่กระโดดเชือกของพี่นุ่นจะมาสอนกระโดดเชือกนะคะ เอาไว้ข้างหลังก่อนนะทุกคนแล้วก็ฝึกบ่อยๆนะบางทีก็คนยังไม่ได้ค่ะ แล้วเรา ต้องกระโดดให้ ข้ามไปค่ะ ไม่นะคะวันนี้กระโดดแรง ไปนิดนึงนะคะ กระโดดแรงไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่นุ่นมาแป๊บเดียวขอไปจากที่นอนพี่ของพี่นุ่นก่อน ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะคือที่นอนของพี่นุ่นนะ มันก็เร็วเลย นึกวิจารณ์คุยไปดี อาจจะมีเสียงนิดนึง สัญญากับคนก่อน ไม่ทำให้เธอผิดหวังว่า แล้วก็จะที่โดนแบบนี้จำได้ เนี่ยพี่นุ่นก็จะมาสอนหลักการนั่นนะคะแต่ว่าพี่นุ่นยังยืนไม่ได้เลยนะเพราะว่าพี่นุ่นเพิ่งทำเป็นเมื่อวานค่ะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิป อย่างแรกนะคะ ให้เรานะคะชูมือก่อนแล้วก็ อย่างนี้แล้วก็ นี่เลยนะคะทำอย่างนี้นะคะ อาจจะภาพไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ทุกคนก็ไปดูในช่องอื่นก็ได้นะคะเพราะว่าพี่นุ่นอาจจะสอนไม่เก่งนะคะว่าพี่นุ่นไม่ได้เรียนมานะ ถอดหัว ตุ๊ก สีสบายกับปุ๊กกุดุช นะชูมืออย่างนี้คน ชูมือแล้วก็ทำมือนะหนึ่งสองสาม ที่พี่ทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้มือแตะพื้นแล้วก็หัวเนี่ยนะคะเราต้องเก็บหัวอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เก็บหัวอย่างนี้หัวอย่างนี้นะคะเพราะพี่สอนมา พี่ขอโทษนะพวกเอาหัวปากเพราะพี่เอาหัวนี้ นี่ค่ะ เมื่อกี้ตัดไปแล้วก็ให้ พี่เหยียบมา อยากกับเธอคนนี้ ไม่ได้ผิดหวังวางวาง พักคิดครั้งนี้นะ สัญญากับเธอคนนี้ ผิดหวังวาง สัญญากับเธอคนนี้จะไม่ทำให้เธอผิดหวังวาง เธออีกครั้งนี้ได้ฮะ เป็นไงนะคะ พี่นุ่นทำได้ไหมพี่นุ่นทำดีไหมนะคะ ถ้าใครอยากสอบเพิ่มเติมให้พี่นุ่นสอนทำอะไรนะคะแต่ว่า อยากให้พี่ทำยากๆนะเพราะว่าพี่บางทีพี่ก็ทำไม่เป็นค่ะตีลังกา ม้วนหน้า ม้วนหลัง ทอนโค้ง หรือว่าจะสะพานยืนแล้วก็สะพานโค้งลงไปแล้วก็ขึ้นมาแบบไม่ต้องทำไม่ต้องทำนะ เดี๋ยวพี่นุ่นทำไปก่อนเลยเผื่อจะมีคนทำไม่อยาก มันจะมีคนทำ นี่นะคะอย่างแรกนะคะ เห็นไหมเนาะ ให้เราเข้าไปกันนะคะ อาจารย์อันนี้ผมว่าพี่ใส่ที่นอนรองนะคะที่นอนอันนี้จะลื่นนิดนึง นี่ค่ะก็เอาขาเข้ามาตรงนี้นะคะแล้วก็ไป บางทีก็ทำอย่างนี้บางทีก็ทำอย่างนี้ได้นะคะ พอจะทำให้เป็นก็ลองทำประมาณนี้นะคะแล้วก็ เนี่ย ลูกก็แค่ใส่หมวกนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะหัวฟูแหละ หรือจะให้ตีลังกาก็เป็นนะคะแต่ว่าพี่ตีไม่ได้นะเพราะว่าพี่ทำเป็นฟูฟูกับฟูแล้วนะคะ ใครคอมเมนต์มาทำอะไรได้นะคะ วันนี้นะทุกคน วันนี้นะพี่จะคือพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์นะพี่จะลงแต่เช้าเลยนะคะ คือพอพี่ตื่นมาพี่จะลงแป๊บเลยแต่ขอให้อาบน้ำก่อนเพราะว่า พี่ต้องอาบน้ำก่อนนะ แล้วก็ต้องทำงานบ้านก่อนนะ บางทีก็ต้องทำงานบ้านเสร็จบางทีก็ไม่ได้ไม่ค่อยทำงานบ้าน อ้าว โอ้ยทุกคนอันนี้พี่หลุด คืออะไรเขาติดอยู่ตรงนั้น จะไม่ให้ร้องให้ได้ น่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครหลอกใคร ทูพี่ฉันพาไปแล้ว ฉันจะฟังเพลงนั้นคือกับหวานที่เราเคยฟัง ใครที่ติดตามช่องพี่นุ่นไปนะคะก็ ใครที่ติดตามช่องหรือว่าเคยถูกใจเคยเป็นแฟนคลับพี่นุ่นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าพรุ่งนี้นะคะก็จะ ลงคลิปแต่เช้าแต่เป็นคลิปที่ Amazing มากเลยนะคะ เราจะลงแต่เช้าเลยค่ะ ไม่ติดเช้าเลยนะคะแต่ต้องกด ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะน้องๆแดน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 นะคะ ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดระฆังหรือกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะและอย่าลืมติดตามช่องพี่ด้วยนะ เพื่อพอติดตามกดกระดิ่งนะจะไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพี่นะคะ เดี๋ยวพี่จะลงเดี๋ยวแป๊บนึงนะพอพี่ลงคลิปนี้เสร็จพี่จะลงอะไรอีกนะไปดูแต่ว่าเป็นเพลง <laughs> ติ๊ก TikTok พี่เองพี่จะเอามาลงใน YouTube ได้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อีกทีนึงนะกดกระดิ่งนะคะอย่าลืมพลาดพี่ใหม่ฟ้าตื่น บาบารา เอ้ยไม่ใช่ น้องส้มปลา น้องส้ม ปลา